สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการแคปหน้าจอแบบโทรศัพท์ทุกรุ่นเลยอ่ะให้เรากดไว้ที่การตั้งค่านะครับวันนี้จะไปเร็วหน่อยนะครับเพราะว่า ผมถ่ายคลิปหลายคลิปแล้วแล้วแม่งก็ เฟลทุกอันผม อันนี้ก็ช่วยเหลือเข้าถึงนะครับผมพอเข้าไปนะครับผมก็จะมีการ ตอบ โต้ตอบและความคล่องแคล่วนะครับผมกดเข้าไป แต่จะมีเมนูช่วยเหลือก็กดไปนะครับเป็นสีฟ้า ก็กดเข้าไปนะครับผมถ้าจะแคปหน้าจอก็ กดเข้าไปที่ภาพหน้าจอ ก็จะแคปให้เลย และ แล้วกดอ่ะแล้วทุกคนพอใช้เสร็จและเห็นว่ามันจะแบบ มันน่ารำคาญเกะกะนะครับผมก็กด ก็ ก็กดมาที่เหมือนเดิมเลยครับผม ก็กดไปที่ตัวเดิมเลยครับผมแล้ว แล้วกดไปที่อันเดิม แล้วพอเมนูช่วยเหลือก็กดไปครับ แล้วถ้าจะใช้อีกนะครับผมอ่ะ แต่ถ้าคุณจะใช้อีกก็กดเข้าไปที่ตรงนี้แล้วก็กดไปตรงนี้ อ่ะแล้วก็กดไปที่นี่นะครับผมมันก็จะขึ้นให้อีก ย้ำนะครับมันกดที่ภาพหน้าจอครับผมมันก็จะแคปหน้าจอให้แบบง่ายๆสบายๆเลยครับผม แล้วรอมันจนกว่าจะขึ้นแบบนี้อ่ะสมมติผมแคปหน้าจอ แล้วมันหายไปรอแป๊บนึงครับมันก็จะขึ้นให้นะ และและถ้าอันนี้ไปมันก็จะมาอยู่อัลบั้มไฟล์ส่วนตัวอะไรประมาณนี้ครับผม อันนี้คือภาพที่ผมลองใช้มานะดูจากอันนี้เลยผมถ่ายคลิปมาผม แป๊บนึงก็ถ่ายคลิปโล นะครับผม ผมดีนะครับเลย มันก็จะอยู่ในนี้นะครับผม ต่อไปนะครับ อ่า ตรงนี้ ให้ถ้า คุณคนจะใช้แอปไหน อ่า จะกดแก้ไขวิดีโอแล้วของใช้แค่ ผมไม่นี่เกะกะเกินไปละ ก็รอมัน
ป้ามเติมเงินมือถือให้
ก็รอมันมันเสร็จอะคน ครับผมก็จบขอจบคลิปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยว ผมกดอย่างเดียวอ่ะ อ่ะขอจบคลิปก่อนนะคะบ๊ายบายครับ แค่นี้แหละมันต้องกดบันทึกด้วยนะครับก็ไปหาเอาเองเพราะผมกำลังทำแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย